วันนี้เป็นวันกีฬาสีนะครับ ปีหกแปด ของพร้อม วันนี้ได้เล่นบาสด้วย โอเค
อันนี้เดี๋ยวจะให้เปลี่ยนเนี่ยสองคนนี้เดี๋ยวจะให้สลับเปลี่ยนลงก่อน
อืม
รอบแรกเลยนะ อ่ะ ห้าคนแรกลูกเตรียมตัวไปเร็ว
น่าจะได้ลงเป็น ตัวจริงนะครับ
ไปเร็วไปเร็วกรรมการเรียกแล้ว ไม่ไม่ตัวเอาตัวจริงไปก่อน
โอเค โทษครับ โอเค อ่าจะเริ่มเล่นแล้ว พร้อม พร้อม เวลาลุกขึ้นไปสูงหน่อย จำบอลแล้วครับ <laughs> พร้อม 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 ทุกครั้งที่ฝั่งเราเพื่อนได้บอลหนูต้องอยู่สูงให้เพื่อนเห็น อย่าอยู่ข้างเข้าใจป่ะ บอลไปข้างหน้าตลอด โอเคเริ่ม พร้อมเตรียมรับบอลดิ บอลเพื่อนปัดอ่ะเตรียมรับดิ สูง พร้อมสูง ได้บอลสีฟ้า พร้อมขึ้นไป
ฟ้าลงสีฟ้าได้บอลฟ้าได้บอลเร็ว
เล่นดิ
คนหนึ่ง เป็นว่า
พอประกบดิ ประกบตัวเดี๋ยวพร้อม โอเค กลับมากลับมากลับมา พร้อมกลับมา อ้าว อ้าวไม่ไม่ได้อะ
บอลลง
พร้อมเรียกบอล
เล่นได้เล่นเล่น
โอ้ อะไร อ่ะพร้อมไปส่ง ส่งเลย
ส่งเลยส่งเลย
โอ้ มันเล่นกันไม่เป็นเลยนี่หว่า พร้อมประกบตัวประกบตัวประกบตัวดิ
ไป ขึ้นดิเหลืองขึ้น เหลืองขึ้นดิ
พร้อมประกบตัว ฟาวทั้งวันฟาวตลอด
ไปดิ ยิง เหลืองด้านไป ไป ไปเลย
พร้อมเลย พร้อมดูตัวดิ เอ้ย โอ้ไม่ลง ไม่ลงอีก ไม่ลง Walking พร้อมหาพื้นที่หาพื้นที่ดีๆดิ เร็วขึ้นไปเลยพร้อมขึ้นไป เหยียบเส้นอีก พร้อมส่งเข้ามาอย่าเหยียบเส้นดิ อย่าเหยียบเส้นไม่ได้ เอาดูดีๆประกบตัวดีๆได้บอลแล้ว ประกบตัวดีๆ เพื่อนบอล เอาพร้อมได้บอลไม่หาพื้นที่ โอ้ย โอ้โหไม่ลง โอ้โห พร้อม ไม่ลงยิงกี่ลูกก็ไม่ลง โอ้โห ยิงไม่ลงกันเลยวะ เออโอเค มาดิออกมาก่อนเขาขอเวลานอกมาออกมาสิ สลับข้างเลยอย่าเพิ่งกินน้ำสลับข้างแล้ว พร้อม อ้าว พร้อมเวลาเพื่อนได้บอลนะฉีกไปหาอย่าไปยืนซ้อนกันดิ หาพื้นที่เพื่อนแล้วก็เรียกบอล พร้อม มานี่ หาพื้น เวลาเพื่อนได้บอลนะไม่ไปยืนตกใจหาพื้นที่รู้ว่าเหนื่อยวิ่งไปกินน้ำก่อนไปเร็วๆมีเวลา เอาลงมาเร็วลงเร็ว ลงเร็วลงเร็ว พร้อมไปเล่นดิ ประกบตัว โอ้โห พร้อม กบตัวขึ้นไป ขึ้นไป ตรงนั้นแหละ พร้อม ไม่ต้องลง ขึ้นดิ เข้าไปอีกพร้อมเข้าไปอีก อ่าบอลบอลอีก โอเค ได้ลงต่อ เอ้า
เออปล่อยไปเลยครึ่งหลัง
อ่าครึ่งหลังมาแล้ว
บอกฟ้าได้โอ้ไป โอ้มิไม่ไป
พร้อมเรียกบอลเรียกบอลเรียกบอล
โดดิ โดดิ
พร้อม mark เลยฝั่งเนี้ย อ๋อ
อย่าจับลูก
พร้อมหาพื้นที่ดิพร้อมไปหาพื้นที่ดิ โอ้โห ดูตัวพร้อมดูตัวดิประกบใครอะพร้อม นี่อะ โอ้โห
ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย ส่งบอลส่งบอล
จ้า แต่ดูไม่โดนเจ็บอีกโดนเดียว เด็กจะร้องนะจ้า
เอาพร้อมรับบอลรับบอลเลยพร้อมรับบอล ไปหาที่ดิ
เออเฮ้ยมาดิ
โอ้โห แรงเยอะจังวะ
เฮ้ยจ้าเด็กครับเด็กจ้าเด็ก จะร้อง เด็กบอกฟังไม่หยุดเลย
พร้อมฉีกไปดิมายืนทำไมหน้า ฉีกมา พร้อมฝั่งนี้พร้อม พร้อมได้บอล อย่าเหยียบเส้น พร้อมมา เอาอีกแล้ว เรียกบอลมาเรียกบอล พร้อมส่ง พร้อมหาที่ดิ แค่นั้นแหละพร้อมลองนั่นแหละ น้อง โอ้ ลงเลย โอเคพร้อม ชนะชนะเท่าไหร่ ชนะสิบสิบคะแนนสิบศูนย์โอเคสิบศูนย์พร้อมถ่ายรูป พร้อมถ่ายรูปเร็ว พร้อมมองหน้าหน่อย มองหน้าหน่อย ไม่เห็นเลย